งู สัตว์ที่เต็มไปด้วยพลังและความลึกลับ และความหมายที่คุณไม่เคยรู้ รอยสักงูเป็นหนึ่งในลวดลายยอดนิยมที่ผู้คนชื่นชอบ เนื่องจากงูเป็นสัญลักษณ์ที่เต็มไปด้วยความหมายที่หลากหลายและลึกซึ้งในวัฒนธรรมต่างๆ ทั้งด้านพลัง อำนาจ และความลึกลับ 1. สัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงและการฟื้นตัว งูเป็นสัตว์ที่มีความสามารถในการลอกคราบ ซึ่งเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่ และการพัฒนาในชีวิต ผู้ที่สักลายงูมักมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตและการฟื้นตัวจากช่วงเวลาที่ยากลำบาก 2. ตัวแทนของพลังและความแข็งแกร่ง ในหลายวัฒนธรรมงูถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่ทรงพลังและมีเสน่ห์ ลวดลายงูมักสะท้อนถึงพลังภายใน ความกล้าหาญ และการเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิต 3. ความลึกลับและจิตวิญญาณ งูมักเกี่ยวข้องกับความลึกลับและภูมิปัญญาในตำนานศาสนาต่างๆ เช่นในตำนานกรีกงูเป็นสัญลักษณ์ของเทพเมดูซ่า หรือในศาสนาฮินดู งูนาคา เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณและพลังงานชีวิต 4. การปกป้องและโชคลาภ ในวัฒนธรรมเอเชีย งูถูกมองเป็นผู้ปกป้องและนำโชคดีมาให้ การสักงูจึงเป็นเหมือนเครื่องรางที่ช่วยปกป้องจากอันตรายและดึงดูดโชคลาภ 5. ความหมายเชิงเซ็กซี่และมีเสน่ห์ ลวดลายงูมักถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โค้งเว้า ดูมีชีวิตชีวาและเคลื่อนไหวได้ ทำให้มันกลายเป็นรอยสักที่เพิ่มความดึงดูดและความลึกลับให้กับผู้สัก 6. ตัวแทนของความสมดุลและสองด้านของชีวิต งูมักถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่มีสองด้านทั้งอันตรายและการปกป้อง การสักลายงูจึงสะท้อนถึงการยอมรับความสมดุลของชีวิตทั้งด้านมืดและด้านสว่าง งูไม่ใช่แค่สัตว์แต่คือสัญลักษณ์ของพลังของการเปลี่ยนแปลงและความลึกลับที่น่าหลงใหล ทุกลายเส้นของลายสักงูเล่าเรื่องราวที่ซ่อนความหมายลึกซึ้ง ร่วมเดินทางไปกับเราเพื่อค้นพบแรงบันดาลใจและศิลปะที่งดงามในทุกมุมมองของรอยสัก ติดตามตอนต่อไปแล้วคุณจะหลงใหลในเสน่ห์ของมันอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อน หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ